ก็เดี๋ยวตอบคำถาม ที่เห็น คำถามมาทางซีบอกก่อนนะ
ครับ
เห็นมี พูดถึงว่า คอฟอมีปืนยิงลูกแก้วด้วย
เออ
วันนี้มีคนถ่ายรูปมา ขึ้นบน Twitter ก็คือปืน ซื้อมานะ FN 303 ปืน เป็นปืนที่จริงๆก็คือใช้แก๊สเป็น PCP แล้วก็ดัดแปลง ลักษณะหัวกระสุนก็เหมือนเพนบอล นะฮะ ยิง ลูกที่เป็น ลูกที่เป็นยางแต่ว่าไส้ในเนี่ย จะ มีสารต่างๆแล้วแต่จะเลือกใช้มีทั้งสเปรย์พริกไทยมีทั้ง ที่เป็นสีมีทั้งที่เป็นกาวนะฮะ แล้วก็ สามารถใช้กับลูกแก้วขนาด 16 มิลลิเมตรได้ บรรจุได้ 15 นัด นะครับยิงเป็นกึ่งอัตโนมัติได้ยิงเป็นอัตโนมัติได้นะครับยิงเป็นปืนกลได้นะ ก็ ระยะที่ หวังผลในเรื่องความแม่นยำ 35 เมตร แต่ระยะยิงที่ หมายถึงว่าเกิดผลกระทบ ได้ 70 เมตรนะครับนี่คือสเปค พูดถึงบ้าง ทีนี้ มีคำถาม อื่นก็คือ เมื่อวานเห็นพูดถึงว่าคนมาล้อว่าอะไรนะ อาบีซูเยสอะไรอ่ะ เลย
เออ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 อะไรนะ
จะสะกดได้ เลยจะสะกดให้ฟังใหม่คือ R V Q Yes ก็คือ R V ก็คือ พวกเรา Q ก็คือเจ๋ง Yes ก็คือหรือยังก็คือเจ๋งพอหรือยัง
อ่าเย็ด บาอีทีนะครับไอ้พวก
ไปอีกที
ฤาษีแปลงสารพวกมึงไปแปลงความเป็นตัวดีนะไม่จริงนะ
เดี๋ยวคนจะไปหาข้อมูลไม่เจอนะตัวย่อมันคือ AWCY นะครับ เว็บไซต์มันก็คือ rvcoolyes.com เป็น https นะครับ คิดเล่นๆนะจริงๆอ่ะโลกเราเนี่ยนะมันมีวิทยาศาสตร์ที่มหัศจรรย์อยู่หลายอย่างนะ มันมีสารเคมีที่ทำให้เป็นหมันด้วยนะ ผมว่าคอฝอนะไม่กลัวตายนะแต่อาจจะกลัวเป็นหมัน
สารเคมีที่ทำให้เป็นหมัน
ยังไม่ประดิษฐ์ตอนนี้หรอกเดี๋ยวอย่ารังแกเด็กๆมันมากเดี๋ยวรังแกมากเดี๋ยวผมจะปล่อยสูตรเป็นหมัน
เออ เออดีนะมันจะได้ไม่มาทำงานกันนะมึงระวังนะเว้ยเหี้ยน้ำและสัมผัสแล้วเป็นหมันนะเว้ย
ไม่ต้องมีลูกหลานเกิดมาเป็นคอฝออีกเลยเนี่ยยิงปุ๊ไปควันพุ่งนะเป็นหมันเลย
เออ
หรือไม่หมันธรรมดาด้วยนะเสื่อมสมรรถภาพด้วยนะ
เออ โอ้น่ากลัวนะ
บางคนไม่กลัวหมันนะ
เออ เออ
มีนะไม่ใช่ไม่มีนะไม่ได้โม้
ครับอืม
ทีนี้วันนี้ หัวข้อที่จะมาพูดก็คือเรื่อง TNT
TNT ครับ
เราก็พูดกันถึงว่าโอ้ เรา คนก็ได้ยินนะเพราะว่า TNT เนี่ยในแง่เป็นวัตถุระเบิดชนิดหนึ่งครับ อันนี้ก็คือเป็นความรู้นะครับเพื่อการศึกษา นะครับ ก็คืออ๋อเดี๋ยวขอโทษทีเปิดสคริปต์ผมข้ามไป
อืมอืม
คอฝอมีปืนตอนนี้ผมจะ ทางฝ่ายรัฐมีอะไรผมจะไม่ให้ฝ่ายรัฐเนี่ยผูกขา
อืม
ด การใช้กำลังหรือใช้อาวุธเครื่องมือกับประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะให้กับราษฎรเนี่ยก็คือ
อืม
ราษฎรจะมีเครื่องมือที่มีขีดความสามารถเท่าเทียมรัฐในทุกๆอย่าง เดี๋ยวผมรัฐเอาอะไรออกมาผมก็จะให้ราษฎรมีอันนั้น
อืม
นะฮะ
ครับ
จะประดิษฐ์ออกมาหรือไม่ประดิษฐ์ก็แต่มีนะครับ มี ในเมื่อคอฝอมีปืน FN 303ผมก็มีปืน Caselman CASELMAN นาย Caselman เป็นคนคิดค้นนะฮะให้เครดิต คิดค้นมา 40 ปีแล้วเป็นปืน TCP ถือว่า advance มากในยุคนั้นนะครับ
อืม
ใช้งานได้จริงมีคนทำใช้ไปแล้วเยอะแยะ
ครับ
คำข้ามรายละเอียดไปเลยก็เอาเป็นว่าปืนตัวนี้เป็น TCP แต่ลูกเป็นตะกั่วนะครับก็คือเป็นลูกปืนอัดลม ขนาด 30 caliber ก็ถือว่าใหญ่ จุด30 caliber นะถือว่าใหญ่ก็คือ 7.62 มิลลิเมตรก็เทียบเท่าหัวกระสุนปืนกล M60 แต่ว่าความเร็วมันไม่สูงเท่าไรเฟิลมันเป็นปืนอัดลม
ครับอืม
นะครับ ก็ บรรจุกระสุนได้ 30 นัดยิงกึ่งอัตโนมัติได้ยิงอัตโนมัติได้เอาไปแปลงเป็นปืนลูกแก้วปืนอะไรแบบคอฝอเขาก็ได้นะฮะแล้วแต่อยากจะไปดัดแปลงเอามีพิมพ์เขียวมีแบบแปลนให้ส่งให้แล้วหลังไมค์นะครับ
อืม
แต่ว่า ตัวที่ส่งให้เป็นไฟล์ PDF แต่สามารถไปดูที่เป็นเวอร์ชันบนเว็บไซต์ได้ เว็บไซต์ http นะครับ airmachinegun.com
อืม
นี่เป็นเว็บไซต์เขาแต่จะไม่มีไฟล์ PDF อยู่บนเว็บนี้นะครับ แต่ไฟล์ PDF มันดันไปอยู่บนอีกเว็บหนึ่ง คือ https นะครับ
อืม ครับ
thehomegunsmith.com the the นะ the the Home H O M E กันก็ปืน GUN Smith ก็ smith.com เว็บไซต์นี้ก็ขออ้างอิงถึง คุณลูที่นะครับก็คือเจ้าของก็คือลูที่ทีนี้คุณลูที่ตายไปแล้วเนี่ยมันก็มีคนที่ไว้อาลัยคุณลูที่ด้วยการ ดูแลรักษาเว็บไซต์นี้ไว้ไม่ให้ล่มนะฮะ ก็คือเว็บนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ก็คือมีไฟล์ของปืน คาเซลแมนที่เป็นปืนอัดลมปืนกลอัดลมนะอยู่บนนั้น แล้วก็มีปืนลูที่ก็มีแบบอยู่บนนั้นแล้วก็มีปืน PSP เดี๋ยวนะPSG เป็นปืนกลมือ เป็นปืนกลมือที่ทำจากท่อแป๊บเหล็กกลมๆแต่ใช้ได้ผลอันนี้มีแล้วก็มีวิธีทำลูกกระสุนมีอะไรมีหลายอย่างลอง
โอ้โห
อืม
ไปเข้าไปดู นะครับจะได้ไม่เสียเวลาทางช่องคือให้รายละเอียดไปดูทางเว็บเอาเอง
ครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้ กลับมาเรื่องของ TNT TNT เนี่ยเป็น ดินระเบิดที่ใช้ในทาง ทหารตอนนี้ผมจะเริ่มมาเข้าสู่ในหมวดของ ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ละแต่อันนี้จะพูดถึงว่าเป็น สินค้าส่งออก สินค้ามาตรฐานส่งออกละ
อืม
military grade นะ TNT มีคุณสมบัติยังไงมีคุณสมบัติจุดหลอมเหลว 79.9 องศา นะครับลักษณะ เป็น เหมือนเทียนไขสีเหลืองนะครับ ก็คือสามารถเอาไปใส่ภาชนะแก้วหรืออะไรแบบนี้แล้วก็ต้มในน้ำเดือดอีกทีหนึ่งคือน้ำเดือดมันสูงสุด100 องศา
อืม
เราเอา TNT ไปใส่ในภาชนะ พออยู่ในน้ำต้มในน้ำเดือดเนี่ย TNT จะหลอมละลายเหมือนน้ำเทียนเลยเพราะฉะนั้น
โอ้
TNT เนี่ยเป็นอะไรที่ ยอดนิยมมากเพราะว่า
ไปต้มไม่ระเบิดเหรอ
สามารถนำไป ไม่ระเบิดเลยคือ TNT เนี่ย คือคนส่วนใหญ่ จะมองในเรื่องของวัตถุระเบิดเนี่ยเป็นอะไรที่ อันตรายแบบว่ากระแทกระเบิดหรือ กระแทกแล้วระเบิดหรือว่าเสียดสีแล้วระเบิดจุดไฟแล้วระเบิดแต่จริงๆแล้วเนี่ย ดินระเบิดในทางทหารเนี่ยจะแตกต่างกับดินระเบิดที่เป็นพวกประดิษฐ์เองแบบอิมโพไวส์เนี่ยจะต่างกันมาก
อืม
ดินระเบิดในทางทหารอย่าง
อืม
TNT เนี่ยเอาค้อนทุบไม่ระเบิด
โอ
เอาไฟจุดเผาไม่ไหม้นะครับแต่ถ้าจุดเผา
้
จนร้อนจริงๆ จะไหม้ติดไฟเป็นเขม่าดำปี๋เลยแต่ไม่ระเบิด
โอ
ติด้ไฟไม่รุนแรงด้วยติดไฟเหมือนเทียนเหมือนน้ำมันตะเกียงธรรมดาไม่เหมือนน้ำมันเบนซินดีเซลนะติดไฟแบบช้ามากติดแล้วก็ดับง่ายมาก
อืม
ทีนี้ ไอ้พอ TNT หลอมเหลวเนี่ย เรา ก็ไปขึ้นรูปได้ง่ายอย่างเช่นไปเทใส่แม่พิมพ์หรือว่าอย่างเวลาโรงงานเขาผลิตระเบิดมือหรือผลิตระเบิดในกับระเบิดอะไรเงี้ยเขาก็จะหลอม TNT แล้วก็มันจะมีเขาก็จะออกแบบ เปลือกของ ลูกระเบิดหรือกับระเบิดพวกนี้ ก็คือเอา TNT ไปเทน้ำเหลวๆใส่ตามร่องที่ แพ็กเกจร่องของไอตัวแพ็กเกจมันได้เลยมันก็จะหลอมลงไปแล้วก็แข็งตัว
อืม
มันขึ้นรูปง่ายมากเพราะฉะนั้นเวลาผลิตมันจะทำให้ผลิตได้เร็วและมีความปลอดภัยแล้วก็ มันจะไม่ทำปฏิกิริยากับความชื้นถ้าเทียบกับไดนาไมต์เนี่ย2 ปีมันจะเน่าละพอ2 ปีมันจะเปื่อยแล้วเป็นเหลวๆก็เสื่อมสภาพ แต่ TNT เนี่ยอยู่ได้ 40-50 ปีจะไม่สลายตัวเลย งั้นไอ้กับระเบิดที่ทำจาก
อืม
TNT อยู่ใต้ดิน50 ปีมันทำงานอยู่เลย ทีนี้ เวลาจุด TNT จะต้องจุดด้วยเชื้อปะทุระเบิดก็ที่เราเคยให้สูตรไปแล้วก็คือ Mercury Fulminate หรือว่า
อืม
Lead Acide อะไรพวกนี้นะครับใช้ประมาณสัก มันมีตารางมาตรฐานมันอยู่อย่าง Lead Acide จะใช้ประมาณ 0.17 กรัม ขั้นต่ำอะไรเงี้ยถ้า fulminate ต้องใช้ 0.225 lead acide จะแรงกว่า
อืม
fulminate TNT ย่อมาจากไตรไนโตรโทลูอีนนะครับ
อืม
ก็คือการนำเอาสารที่ชื่อว่าโทลูอีนซึ่งเป็นสารที่ได้จากการกลั่นปิโตรเลียมลม มันไม่มีชื่อที่เป็นบ้านๆเอาตัวนี้มาทำปฏิกิริยากับกรดดินประสิวก็คือกรดไนตริกเนี่ย ให้เกิดพันธะไนเตรชั่นเนี่ย3 ครั้งนะครับ ทีนี้วิธีการผลิตมีทั้งวิธีการผลิตแบบ1ขั้นตอน2ขั้นตอน3ขั้นตอน แต่ว่าไอ้ที่ผมเอามาให้ตัวนี้จะเป็นแบบ one stage ข้อดีของ one stage คือมันง่ายแต่ว่า ผลผลิตมันจะต่ำกว่าการผลิตแบบ three stage ถ้า three stage นี่ต้องทำเครื่องจักรเครื่องอะไรขึ้นมา แล้วก็สิ้นเปลืองกรดมากกว่าในการผลิตต้นทุนจะสูงกว่าหน่อยประมาณสรุปคือต้นทุนสูงกว่าการผลิตแบบ three stage ประมาณ 30% ก็ผมคำนวณแล้วตกแล้วประมาณกิโลละ700ถึง800 บาท
อืม
อืม
เข้าในสู่รายละเอียดเลยกรดกำมะถันนะครับชนิดเข้มข้น fuming นะครับ 98% ครับใช้9กิโลผมใช้เป็นกิโลเลยนะคือ1 batch ครับ1 batch ใช้กรด9กิโล กรดดินประสิวหรือกรดไนตริกเนี่ยเข้มข้น 98% ดีที่สุดแต่ถ้าไม่มีเนี่ยให้ใช้ของ 68% นะครับ ใช้กรดตัวเนี้ย3กิโลแต่ถ้าเป็น fuming นะแต่ถ้าเกิด fuming 98% แต่ถ้าเกิดเป็น ของเนี่ยให้ใช้4กิโลก็คือบวกไปกิโลหนึ่งให้มวลของกรดมันมากขึ้น โทลูอีนบริสุทธิ์โทลูอีนคืออะไรโทลูอีนเนี่ย มันมีขายเลยเอาที่บริสุทธิ์หน่อยไม่ต้องถึงขั้นเกรดแหละ ซื้อปลีกเนี่ยมันโลละ200ซื้อเป็นปี๊บเนี่ย ปี๊บ16กิโลเนี่ยราคาประมาณ 2,000 บาทก็ตกโลละ100กว่าบาทต้น โทลูอีนเนี่ยจริงๆใช้ผสมสี ทินเนอร์ที่เราใช้เนี่ยในงานทาสีเนี่ยก็คือสารประกอบประมาณ4อย่าง
อืม
มีโทลูอีนอยู่ประมาณ 60% แต่เราจะไม่เอาทินเนอร์มาใช้ทำ TNT เพราะว่าสารอื่นๆในทินเนอร์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องสกัดออกก่อนเพราะสารบางอย่างในทินเนอร์เนี่ยอย่างกินก็อย่างอะซิโตนอย่างอะไรพวกนี้ถ้ามันมาโดนกับปฏิกิริยากับกรดอะไรพวกนี้มันจะกลายเป็นระเบิดที่มีความไวต่อการเสียดสีเพราะฉะนั้นเราจะใช้โทลูอีนบริสุทธิ์มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง
อ๋อ
การ เสียดสีนะครับ
ครับ
ขั้นตอน นะครับ ใช้หม้อต้มที่กันกรดได้นะครับใส่ หรือหม้อต้มไฟฟ้าที่ควบคุมอุณหภูมิไปซื้อปลั๊กเดี๋ยวนี้มันมีหม้อไฟฟ้าถ้าไม่มีควบคุมอุณหภูมิก็ไปซื้อปลั๊กประมาณ100 กว่าบาท
อืม
จะมีปรับอุณหภูมิดิจิตอลได้เลยว่าให้อุณหภูมิเท่าไหร่ ก็คือเอาใส่ชุดคลุมตัวให้ดีเพราะว่ามันมีกรดมันจะกระเด็นใส่นะผมนี่ตอนทำบ้านเบิร์นนี่สีเสือลอกหมดนะไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมือนี่จะเปื่อยเป็นสีเหลืองเลยถ้าไม่ใส่ถุงมือมันมีโท
อืม
เออ
ลูอีน
ของ
กัดมือ
ของกรรมฐานนี่อย่าให้โดนมือเชียวเป็นรูอื้อหือเคยแล้ว
อืม
แต่ไอตัวที่ทำให้มือเราเหลืองเนี่ยเหลืองไป 2-3 อาทิตย์ไม่ออกเลยนะนิ้วจะเหลืองเลย และเหลืองเหลืองเหมือนทาขมิ้นตลอดวันเลยเป็น2
อืม
อาทิตย์เลยนี่คือตัวโทลูอีนที่มันทำปฏิกิริยาแล้วโทลูอีนเป็นน้ำใสๆไม่มีสีแต่พอทำปฏิกิริยากับกรดปุ๊บจะกลายเป็นสีเหลือง
อืม ครับผมอืม
ทีนี้ ใส่หน้ากากด้วยเพราะไอของโทลูอีนเนี่ยมันก็คือเหมือนทินเนอร์มันทำให้สมองเสื่อมได้นะกินในสูดไปเยอะๆเติมโทลูอีนลงไปในกรดเอากรดไนตริกกับซัลฟูริกผสมกันเสร็จเติมโทลูอีนเข้าไปมันจะทำปฏิกิริยาแล้วเกิดความร้อนรักษาให้ความร้อนอย่าให้เกิน30องศานะครับถ้าเกิน30มันจะเดือดขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นก๊าซสีน้ำตาลก๊าซพิษชื่อก๊าซพิษแต่ไม่ถึงตายทันทีนะแต่ไม่ดีต่อการสูดดมก็คือก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์คืออย่าให้เกิดก๊าซนี้ก็คือพออุณหภูมิมันกำลังจะเกิน30ก็หยุดเติมแล้วก็รอให้มันเย็นตัวแล้วก็ค่อยเติมจนกระทั่งหมด
อืม
ตามสัดส่วนที่เราเตรียมไว้
ครับ
พอหมดปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมันเกิดแก๊สสีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยเดือดปุ๊บๆเนี่ยทิ้งเลยเสียเริ่มใหม่
อืมอืมอืม
ครับ ทีนี้ทิ้งไว้ 2.5 ชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจว่า ปฏิกิริยาเนี่ยมันทำการไนเตรตขั้นแรกเข้าไปแล้วเรียกว่า NNT ก็คือโมโนไนโตรโทลูอีน
อืม อืม
หลังจากนั้นให้เพิ่มอุณหภูมิขึ้นเป็น 90-95 องศา
อืม
ให้เดือดคนคนคนทิ้งไป 2 ชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าปฏิกิริยาขั้นที่ 2 ก็คือเปลี่ยนเป็น DNT หรือไดไนโตรโทลูอีน จากนั้น ทำเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเป็น 120 องศาเป็นเวลา 2 ชั่วโมง
อืม
แล้วทิ้งให้เย็น นะครับพอเย็นแล้ว นำเอา มันจะแยกชั้นเป็นชั้น เป็นชั้นที่เป็นชั้นที่มันเป็นของแข็งบางส่วนแล้วก็ยังเป็นของเหลวบางส่วน
อืม ครับ
แต่กรดจะอยู่ข้างล่าง TNT จะอยู่บนนำเอาไป ล้างแล้วก็ใส่ดันไป ล้างน้ำหลายครั้งแล้วก็
อืม
เทสจนกระทั่งกระดาษลิตมัสไม่เป็นผลแล้ว
อืม
นำเอาไขที่มันเป็นเหมือนขี้ผึ้งเนี่ย ที่ก็คือ TNT เนี่ยไปต้ม นะครับไปต้มจนกระทั่งน้ำที่มันแทรกอยู่ใน TNT เนี่ยระเหยไปจนหมด แล้วก็ไปเทลงแม่พิมพ์ก็จะได้ TNT ตามต้องการ
ครับผมอืม
มันมี YouTube
อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องการสังเคราะห์ TNT แต่ไม่ละเอียดนะไม่ละเอียดเท่าที่ผม
อืมอืม ครับผมครับผม
บรรยายแต่พอจะเห็นนิดๆหน่อยๆก็คือชื่อคลิปว่า
ครับครับ
Synthesis of Ortho Para
อืม
Nitrotoluene ครับหนึ่งคลิป
ครับ
ชื่อคลิปว่า RDX แล้วก็ TNT แล้วก็ C4 Explosion
อืม
คลิป
ครับ
ก็แล้วก็ชื่อคลิปว่า
อืม
Melting and Explosion of Trinitrotoluene
อืม
อีกหนึ่งคลิป
ครับผม
ครับก็ วันนี้ก็เท่านี้
โอเค